รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
The Prove Master คน-เล่น-ของ อายไลเนอร์ มิสทีนแม็กซี่แบล็กดีที่สุดของพลอย แปดสิบ ปี บุญรอดบริวเวอรี่ ดอกจัน เก้าเก้าเก้า สี่เหลี่ยม สิทธิพิเศษเรื่องมือถือที่มากกว่าจาก เอ ไอ เอส บนโลกอันกว้างใหญ่ยังคงแอบซ่อนไว้ด้วยสิ่งของล้ำค่ามากมายเพื่อท้าทายนักล่าสมบัติ และเมื่อการค้นหายังไม่หยุดนิ่งนักสะสมระดับโลกอย่างคุณหนึ่งสุริยนต์ก็จะไม่หยุดออกเดินทางตามหาของล้ำค่าจากทั่วโลกเพื่อนำมาให้คนไทยได้ชื่นชม ทำให้เขาต้องค้นหาเหล่านักล่าสมบัติมาร่วมทีม The Prove Master เพื่อออกตามหาสิ่งของล้ำค่าไปด้วยกัน โดยมีเซลแมนจอมกะล่อนมาเป็นผู้ช่วยพิสูจน์ความเป็น The Prove Master และผู้ร่วมภารกิจท่านแรกคือคุณออนอนงปัญญาวงศ์เจ้าของธุรกิจผลิตภัณฑ์สกินดีอดีตนางสาวไทยปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าผู้มีความโดดเด่นในเรื่องนาฏศิลป์และศิลปะไทยโบราณด้วยความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมมาเธอจะสามารถพิชิตตำแหน่ง The Prove Master ได้หรือไม่ และผู้เข้าร่วมภารกิจท่านที่สองคุณแก้มบุ๋มพิมนิพาจิตตธีรโรจน์นักแสดงสาวเจ้าบทบาทฉายานางร้ายหน้าหวานจากความคุ้นเคยกับศิลปะหรูหราสไตล์หลุยของเธอนั้นจะสามารถทำให้เธอพิชิตภารกิจของเราได้หรือไม่ต้องมาติดตามชมกันครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Prove Master คน-เล่น-ของซีซั่นสองนะครับ ตราบใดที่โลกใบนี้ยังมีของมีค่าซ่อนอยู่ เราก็จะไม่หยุดที่จะออกไปพิสูจน์ความลับอันน่าทึ่งนั้นมาให้กับคุณผู้ชมได้ชมนะครับ วันนี้ผมขอต้อนรับสาวสวยทั้งสองท่านนะครับ คุณแก้มบุ๋มและคุณออนอนง สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณด้วยครับที่ให้เกียรติกับทาง The Prove Master ครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงแรกนะครับ ช่วง Prove Me Right ครับ
Prove Me Right สำหรับภารกิจแรก The Proof ทั้งสองท่านต้องผ่านการทดสอบจากเซลแมนจอมกะล่อนที่จะสรรหาของล้ำค่าจากทั่วทุกมุมโลกเพื่อนำมาทดสอบความเป็น The Prove Master ทั้งสองท่านจะต้องพิสูจน์ว่าของที่เซลแมนนำมานั้นเป็นของจริงหรือของปลอมผู้ที่ตอบถูกจะได้รับคะแนนสะสมหนึ่งคะแนน
แต่ก่อนอื่นช่วงนี้คุณแก้มบุ๋มทำอะไรครับ
ตอนนี้นะคะมีละครค่ะ แล้วก็มีรายการศึกสองบ้านค่ะ
ครับ อ๋อศึกสองบ้านดูอยู่ตลอดเลยครับ
ค่ะ
นี่แฟนคลับแฟนคลับ
แล้วคุณออนล่ะครับ
ก็มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็ทำร้านชื่อว่า On Beauty ค่ะ ซึ่ง
โอ้
ก็จะมีผลิตภัณฑ์เป็นสกินแคร์ของตัวเองจำหน่ายอยู่ด้วยนะคะ ชื่อว่า Skindy ค่ะ
แต่วันนี้เรามีภารกิจหนึ่งนะครับ ที่ต้องให้ทั้งส่องท่านร่วมกันปฏิบัตินะครับ
ใช ซึ่งวันนี้เซลแมนสาวสวยนะคะในนี้คือนะหนูอิมอิมนะคะเอาของชิ้นหนึ่งมาเรียกว่าเป็นขวัญใจหลายๆคนเลย
ค่ะ
มีการ์ตูนในดวงใจไหมฮะอ่ะพี่เอาลองดูค่ะ
พี่ออนเหรอคะซูเปอร์แมนอะ
โอ้โหซูเปอร์แมน
Powerpuff Girl เลยค่ะ
พอพับก่อนแน
<laughs> เอ๊ะแสดงว่าวัยต่างกันนะวัยต่างกัน
่
แบทแมนครับ
เพราะว่า
ไอ้ยะ ไอ้ยะนี่เลย
<laughs> ค่ะ
สิ่งที่อิมนำมาเสนอเนี่ยนะคะนั่นก็คือคอลเลคชันสะสมที่หาได้ยากที่สุดในโลกเลยค่ะคือ Batman Utility Belt นะคะ Playset by ไอ ดี นั่นเองเป็นของเล่นที่หาได้ยากที่สุดในโลกเลย จะมีของสะสมนะคะที่สมบูรณ์แบบที่สุดเนี่ยนะมีอยู่สามชิ้นในโลก
ค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งชิ้นค่ะที่เราหามาได้ นะฮะสามารถเข้ามาดูได้นะ
อ่าคะ
อันนี้ที่อิมเอามาเป็นของจริงเป็นของน่าสะสมนะที่มีการประมูลซื้อขาย
ค่ะ
ค่ะ
กันเนี่ยนะ
นี่ครับดูกันใกล้ๆ
ตอนที่ได้มาเนี่ยก็ราคาประมาณ แปดเก้า แสนแต่ปัจจุบันเนี่ยราคาล้านอัพ
ฮะ
โอ้โห
โอ้โห
ที่เห็นอยู่นี่คือล้านอัพเลยนะฮะ
แล้วเจ้าของให้มาได้ยังไงครับ
ไปขอท่านมาท่านเป็นคนสะสมของเล่นเยอะมากแล้วก็ชอบหาของที่แบบว่าหาได้ยากแล้วคือในโลกเนี่ยมีอยู่สาม สาม สามกล่อง
สามกล่อง
ที่สมบูรณ์แบบที่สุดและกล่องนี้คืออีกหนึ่งกล่องค่ะ
อุ้ยแต่ถ้าแบบถ้าของจริงเนี่ยแสดงว่าเขาเก็บไว้แบบดีมากเลยนะ
ดีมาก
ใช่เหรอ
นี่
ได้มีการจัดอันดับนะคะของหนังสือพิมพ์ แอล เอ Times นะคะในปี สองพันเก้า ด้วยค่ะ
โอ้วิธีการ
ติดอันดับเลย
วิธีการแพคเกจจิ้งนี่ก็เหมือนกับมาจากมิวเซียมเลยนะครับในพิพิธภัณฑ์
คือแบบว่าห้ามใครแตะของข้างในดูได้แต่ตาอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เลย
แล้วเขา ยอมให้พี่มามาเหรอคะ
โอ๊ยมาบอกว่ารายการ The Proof Master แล้วก็นี่เลยค่ะรีบไปหา
เขาเชื่อใจน้องอิมมากเลยนะ
คุณแก้มบุ๋มดูท่าทางจะไม่เชื่อสิ่งที่หนูอิมอิมนำมาซะแล้ว แล้วแบบนี้เซลแมนสาวของเราจะสามารถทำให้คุณแก้มบุ๋มกลับมาเชื่อได้ไหมล่ะครับเนี่ย
ทั้งสองท่านต้องประจำที่แล้วครับ
ค่ะ
ไปจำได้เลยค่ะ
ก่อนที่เซลส์แมนของผมจะจนมุมนะครับ
<laughs>
อุปกรณ์ในชุด
รู้สึกว่านี่นี่เพิ่งเริ่มนะครับ
พี่อาร์ลองอย่าทำหน้าขมวดอย่างนั้นค่ะมันเป็นของจร
เดี๋ยวพี่กำลังิพี่กำลังนึกอยู่ว่าตอนที่เราดูการ์ตูนหรือว่าหนังเนี่ย
ง
ค่ะ
อุปกรณ์ของแบทแมนมันมีอะไรบ้างเขาอาจจะแบบว่า
เยอะมากเลย
เอามาหลอกเราหรือเปล่า
เนี่ย
เออนั่นสิ
เออใช่ไหมแกผมว่าป่ะ
ไม่ได้เอามาจากคลองถมแน่นอน อุ้ย
<laughs> อุ้ย
อุตตาอุตตาอุต
นะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ตา
หนูอิมอิมหลุดปากมาแบบนี้ เอ๊ะจะพูดจริงหรือพูดเล่นล่ะครับ
แต่ก็ดูน่าเชื่อเหมือนกันค่ะ แต่ว่ากล่องเนี่ยคือกล่องอ่ะมันดูเก่าแต่ของข้างในดูใหม่มาก
<laughs>
โอ้
เอาละครับทั้งสองท่านนะครับ วิเคราะห์มาในระดับหนึ่งนะครับ คงต้องตอบนะครับว่า Batman Utility Belt นะครับชิ้นนี้นะครับเป็น Playset by Ideal
ค่ะ
ว่าเป็นของจริงหรือของปลอมครับ แล้วแต่ทั้งสองท่านใครจะตอบก่อนได้เลยนะครับ
เสียสละให้พี่ออน
พี่ออน
ให้พี่ตอบใช่ไหมเดี๋ยวนะ
ตอบก่อนเลยค่ะ
พี่ไม่ได้กันพี่กำลังเสียสละให้น้อง
ก็ สีสีกล่องมันก็แบบว่าดูเก่าแล้วก็คนที่เก็บเนี่ยก็คงจะเป็นแบบว่าแฟนพันธุ์แท้จริงๆแล้วก็อยากจะสะสมจริงๆซื้อมาก็คงไม่แกะเล่นเลยซื้อมาปุ๊บก็น่าจะซิ้วใส่กรอบแล้วก็เก็บไว้เลยอาจจะแบบให้คนชมเป็นขวัญตาเท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วเพื่อรายการอันดับหนึ่งของเราแล้วเนี่ยเขาน่าจะยอม
โอ้ยถูกต้องนะครับ
ยังยังยัง
อ๋อยังนะครับอ๋อยังครับ
แหม คุณออนพูดเอาใจกันขนาดนี้ คุณหนึ่งอย่าเพิ่งใจอ่อนบอกคำตอบไปนะครับ
เชื่อน้องอิมว่าเป็นของจริงอะ
ตอบว่าเป็นของ
จริงค่ะ
จริงมั่นใจในคำตอบไหมครับ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะครับว่าเป็นของ
จริงค่ะ
จริงนะครับโอ้โหวัน่นี้เซลส์แมนแสนสวยของเราน่าเชื่อถือนะครับและคุณแก้มบุ๋มแล้วครับ
นี
Powerpuff Girl ของเรา
ก้ำกึ่งก้ำกึ่งค่ะ
ก้ำกึ่งนะครับตอบว่าเป็นของ
ปลอมค่ะ
ปลอมนะครับเพราะว่า
เพราะว่าดูแบบใหม่มาก
ดูใหม่มากนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่แท้จริงผมทราบอยู่แล้วนะครับว่า Batman Utility Belt ชิ้นนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นชิ้นที่มีอยู่ในโลกเพียงสามชิ้นแต่น้องอิมเนี่ยไปได้มา
ค่ะ ได้มาค่ะหนึ่งชิ้นมาโชว์ในรายการและให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ว่าเป็นของ เป็นของจริงนะครับ
ของจริงอ่ะ
โอ้โห ก็ทั้งสองท่านวิเคราะห์ได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะ
ขอบคุณค่ะ
เออใช่ค่ะ
ว่าเขาเก็บมาได้อย่าง
ดีมาก
ใหม่จริงๆ
เขาใหม่มาก
ค่ะ
แบทแมนตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ที่ครองใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่มาหลายยุคหลายสมัยสำหรับ Batman Utility Belt Play Set by Ideal ได้ถูกจัดอันดับให้เป็นสุดยอดของ Vintage Batman Toys โดยหนังสือพิมพ์ แอล เอ Times ในปีคศ สองพันเก้า ซึ่งในปัจจุบันนั้นพบอยู่ในสภาพสมบูรณ์เพียงแค่ สาม ชุดเท่านั้น และเป็นชิ้นเดียวในประเทศไทย โดยเจ้าของชุดของเล่นชุดนี้ได้ไปประมูลมาจากเว็บไซต์ อีเบย์ ดอท คอม เมื่อหลายปีก่อนด้วยราคา สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ แปดแสน บาท ปัจจุบันของเล่นชิ้นนี้ได้จัดแสดงให้แฟนของแบทแมนได้ชมกันที่พิพิธภัณฑ์ Batcat Museum สาวกแบทแมนทั้งหลายสามารถไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ
ขอสรุปคะแนนนิดนึงนะครับว่าคุณออนนำไปก่อนหนึ่งคะแนนคุณแก้มบุ๋มตามมาอยู่ที่ศูนย์คะแนนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ในช่วงหน้า
โอ้โห
ช่วง How much is it นะครับจะมีคะแนนสองคะแนนเพราะฉะนั้นคุณออนต้องระวังคุณแก้มบุ๋มอาจจะกลับมานำก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ มา เบอร์ลินแมวตัวนี้นะคะ ราคาให้ทายกันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ข้อที่สองค่ะ สี่แสนห้าหมื่น บาท
The Prove Master คน-เล่น-ของ The Prove Master คน-เล่น-ของ ไทลินอล พาร์คเลน คอมมูนิตี้มอลล์ How much is it? ภารกิจที่ สอง The Proof ทั้งสองท่านจะต้องทายราคาสิ่งของที่เซลแมนจอมกะล่อนของเรานำมาให้ชมว่าสิ่งนั้นราคาเท่าไหร่ ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับคะแนนสะสมเพิ่ม สอง คะแนน และผู้ที่มีคะแนนมากกว่าจะได้เข้าไปสู่บททดสอบสุดท้ายในรอบแจ็คพอต
กลับมาสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ The Prove Master กับช่วง How much is it นะครับ ทั้งสองท่านนะครับ ปฏิบัติภารกิจได้ยอดเยี่ยมนะครับ โดยคุณออนนำไปก่อนหนึ่งคะแนนส่วนคุณแก้มบุ๋มยังไม่ต้องเสียใจนะครับ
แน่
อยู่ที่ศูนย์คะแนนสามารถแก้ตัวได้ในครั้งนี้ครับ
ค่ะ
โดยถ้าตอบถูกจะได้ไปถึง
สองคะแนนเลยทีเดียวค่ะสำหรับข้อนี้นะ
ใช่แล้วครับ แล้วช่วง How much is it เป็นยังไงครับ
ค่ะ วันนี้อิมเรียกว่าจะเอาสัตว์แสนรู้ที่น่ารักมากใครเห็นก็อยากจะอุ้มชอบสัตว์ประเภทไหนนะคะแมวหมา
ชอบสุนัขค่ะ
อ๋อโอเค
คุณนาย น้องออนล่ะครับ
พี่ล่ะคะพี่เลี้ยงลูกก็เหนื่อยแล้วค่ะ
แม่ยังสาวสวยขนาดนี้ไม่บอกไม่รู้เลยละเนี่ยว่าเป็นคุณแม่ซะแล้ว
ซึ่งวันนี้เองเรียกว่าอิมนะฮะนำสัตว์ชนิดนี้คือน่ารักมากและราคาสูงมาก
ค่ะ
อืม
เป็นแมวนั่นเองค่ะไม่ใช่แมวธรรมดาค่ะไปชมได้เลยค่ะ
ครับ วันนี้นะครับเราไปรู้จักกับคุณอิสริยะรัตนวีรพงศ์นะครับ
ค่ะ
เจ้าของฟาร์มศรีสวัสดิ์ที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีโอ้แมวน่ารักเต็มตู้เลยครับ โอ้
เต็มเลย
อืม
ยดูสิครับ
เขามีชื่อเสียงเรื่องแมวสีสวาทเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเลยเรียกว่าสร้างชื่อให้ต่างประเทศเยอะแยะมากมายเลยนะ
อืม โอ้ยมีถ้วยรางวัลด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งเจ้าของฟาร์มศรีสวัสดีนะครับ
ค่ะ
บอกว่าที่ตลาดต่างประเทศนิยมแมวสีสว่างนะครับ แล้วก็แมววิเชียรมาศมาก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับถือเป็นแมวสังคมชั้นสูงที่คนอังกฤษและฝรั่งเศสนิยมเลี้ยง
ใช่
ซึ่งเราส่งออกด้วยนะครับ
ค่ะ
เขาเลี้ยงได้ในระดับโลกเลยครับ
นี่ราคาที่ตั้งไว้นะคะสองแสนห้าหมื่นบาทนะคะตัวนี้นะชื่อเจ้าบุญมากนั่นเองนี่ถือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะเจ้าตัวนี้นะคะชื่อ British Shorthair นั่นเองเป็นสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งคือน่าจะกลมๆตัวกลมๆมือกลมๆตัว
ไม่แต่ตามันเห็นชัดมากเลยนะ
ครับสำหรับ British Shorthair ตัวนี้นะครับ มีสียอดนิยมนะครับ อยู่ทั้งหมด สี่ สีนั่นก็คือ Blue Black นะครับ แล้วก็ Silver กับ Golden Shade ครับ ส่วนลักษณะของสีตานะครับ เป็นสี copper ทองแดงครับ สนนราคาเริ่มต้นอยู่ที่
ห้าหมื่นบาทไปจนถึงหนึ่งแสนบาทนะคะที่เห็นอยู่นี่นะคะโอ้โห
ที่บอกราคาสูงนะครับ ก็เพราะว่าต้องคัดเลือกพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ที่ดีราคาหลักหลักล้านเลยนะครับ
อืม
แล้วก็มาเพาะจำหน่ายนะครับ โดยใช้อาหารเลี้ยงสำหรับแมวนี่นะครับเกรดดีเท่านั้นครับ
ค่ะ เกรดดีอย่างเดียวทุกอย่างต้องดีไม่ว่าจะเป็นวัคซีนโรคนู่นโรคนี้ไม่มีเลยเรียกว่าถ้ามาจากฟาร์มนี้ปลอดภัยแล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุดนะฮะ
เนาะ
แล้วฟาร์มนี้แปลกอย่างหนึ่งค่ะไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วสามารถซื้อได้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเจ้าของจะต้องพูดคุยกับคนที่จะซื้อว่าลักษณะนิสัยยังไงถ้าพูดคอไม่ไม่ไม่ถูกกันก็ไม่ให้แล้วเขาจะ
ค่ะ
อืม
ดูว่าเป็นคนรักสัตว์จริงไหม คือ
คือต้องสัมภาษณ์เจ้าของก่อนนะครับ
ชอบเพราะอะไรใช่
อืม
คือเขาก็ห่วงว่าครับว่าเอาไปเลี้ยงแล้วเลี้ยงได้ดีไหมนะครับโดยทุกตัวเนี่ยจะมีจดทะเบียนหมดเลยนะครับ
อ๋อเดี๋ยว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  ค่ะ
ค่ะ
ของสายพันธุ์นะครับ
ค่ะ
ตัวที่เป็นคำถามนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือ
British Shorthair นี่นะคะอายุหนึ่งปีนะเจ้าตัวนี้ชื่อเบอร์ลินนั่นเองโอ้ยตัวอ้วนจ้ำม่ำเลย
ครับเขานะครับได้รับรางวัลจากการประกวด Grand Champion จากสมาคม ซี เอฟ เอ นะครับ
ค่ะ
มาจากลักษณะหน้ากลม
ค่ะ
เท้ากลม หางกลม ตัวกลม
ค่ะ
นะครับ และที่สำคัญเป็นลักษณะหายากของแมวพันธุ์นี้นั่นก็คือขนนะครับที่สามารถสปริงตัวกลับได้
แม
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องนวดเลย
น
ใช่ครับแบบนี้ซึ่งซึ่งจะไม่ได้มีกับแมวทุกตัว
กลับ ทุกตัวใช่ไหม
ค่ะ
นะครับ เรากดลงไปปุ๊บขนเขาก็สปริงตัวกลับมาได้
อืม
นะครับเข้าถึงประเด็นคำถามของเราแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คำถามนั้นก็คือ
British Shorthair นี่นะคะชื่อเบอร์ลินเจ้าตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
หนูก่อนเลยเพราะหนูเลี้ยงสัตว์เป็นอ่ะพี่ไม่เลี้ยงด้วยอ่ะ
เออสำหรับหนูถ้าสมมติว่าถ้าหนูเป็นคนเลี้ยงสุนัข
อ่า
ถ้าเทียบกับสุนัขเนี่ยถ้าราคาที่เป็นแชมป์เนี่ยขึ้นหลักแสนอยู่แล้ว
ได้ยะ
โอ้โห
หลายแสนขึ้นไป
อ่าดะเรียกว่า สุนัขแพงกว่ามอเตอร์ไซค์นะ
โอ้โห คุณแก้มบุ๋มเป็นผู้รู้ลึกรู้จริงเรื่องสุนัขแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะสามารถนำมาใช้กับโจทย์ข้อนี้ได้หรือเปล่านะครับ
แล้วของพี่ออนนะคะพี่ออนคิดว่าราคาประมาณเท่าไหร่
พี่ก็ว่าก็คือหลักแสนขึ้นนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะแสนไปหลัก
อ่า
ปลายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาละครับ ถึงเวลาที่ทั้งสองท่านจะต้องตอบแล้วนะครับว่าแมวเบอร์ลินตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นแมวแชมเปี้ยน
ใช่ค่ะ
นะครับ อยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับระหว่างหนึ่ง
ค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทค่ะ
สอง
สี่แสนห้าหมื่นบาทเลยทีเดียว
มาดูกันสิว่าระหว่างคุณแก้มบุ๋มผู้รักการเลี้ยงสุนัขเป็นชีวิตจิตใจกับคุณออนอนงผู้ไม่เคยมีประสบการณ์การเลี้ยงสัตว์มาก่อนใครจะพิชิตภารกิจนี้ไปได้ว่าแต่ทั้งสองคนทายราคาเท่าไหร่กันดีครับ
แต่พี่ว่านะต้องสี่แสนห้านี่แหละ
อ่า
นะเป็นแชมป์ซะขนาดนี้แล้ว
นะอ๋อไม่
อ่า
เพราะฉะนั้นออนตอบว่าเป็น
ธรรมดานะ
สี่แสนห้าหมื่นบาทค่ะ
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจค่ะ
เย
มั่นใจเต็มร้อยเลยนะครับเอาละครับ
้ อ่า
คุณแก้มบุ๋มครับคุณบุ๋มตอบเลยนะครับ
ตอบหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทค่ะ
มั่นใจไหมครับ
ไม่ค่อยมั่นค่ะแต่ตอบค่ะ
ตอบว่า
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทค่ะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรา ไปชมคำตอบไปรับฟังกันเลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับแมว British Shorthair Blue Berlin ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทครับ
โอ้โ
โอ้
โอ้ยคุณออนตอบถูกไปนะครับ
ห ขอบคุณค่ะ
นำไปสามคะแนนด้วยกันนะครับคุณแก้มบุ๋มอยู่ที่ศูนย์คะแนนนะครับ
คุณค่ะ
และแล้วคุณออนอนงก็สามารถพิชิตทั้งสองภารกิจของเราไปได้ต้องมาลุ้นกันในช่วงหน้าครับว่าคุณออนอนงจะสามารถเป็น The Prove Master ได้หรือไม่
วันนี้โจทย์ปัญหายากจริงๆนะครับคุณแก้มบุ๋มไม่ต้องเสียใจนะครับ
ค่ะ
ไม่
เรามีกระเช้าแบรนด์รังนกแท้มอบให้นะครับเพื่อสุขภาพที่ดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เย้
ขอเบอร์สามแล้วกันค่ะ
เบอร์สามนะครับ ปีนี้ชงไหมครับ
ไม่ ชงเต็มๆเลยค่ะชวดค่ะ
โอ้โห
The Prove Master คน-เล่น-ของ The Prove Master คน-เล่น-ของ Beauty Diamond The only way to say forever You Top Up เติมเงินมือถือไม่มีชาร์จที่ไปรษณีย์ไทยทุกแห่ง สูตร Select บริษัทสินทรัพย์ประกันภัยจำกัด มหาชน แจ็คพอต ภารกิจสุดท้าย The Proof ที่เข้ารอบจะต้องเลือกแหวนเพชรแท้มูลค่า หนึ่งแสน บาทจาก Beauty Diamond ที่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ถ้าเลือกได้ถูกต้องจะได้รับแหวนเพชรและได้เข้าร่วมทีมเป็น The Prove Master คน-เล่น-ของตัวจริง
ครับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ The Prove Master คน-เล่น-ของกับช่วง Jackpot นะครับ คุณออนครับขอแสดงความยินดีนะครับที่คุณออน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปฏิบัติภารกิจได้ประสบความสำเร็จ คุณออนจะสามารถเป็น The Prove Master ได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับของสิ่งนี้ละครับ เป็นแหวนเพชรทั้งหมด ห้า วงนะครับ แต่มีเพียง หนึ่ง วงเท่านั้นนะครับ ที่เป็นของแท้
อื
จาก Beauty Diamond มูลค่า
ม
หนึ่งแสนบาทครับ
หนึ่งแสนบาท
ก็ดูด้วยตาเปล่าจริงๆบอกยากนะครับ เพราะเราต้องใช้เครื่องตรวจเฉพาะเท่านั้น
ค่ะ อืมอืม
แต่เราก็จะมี สี่ ซี นะครับ เป็นเกณฑ์ในการเลือกดูเพชรนะครับ
ค่ะ
C แรกก็จะเป็นในส่วนของสี นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ clarity หรือว่าในเรื่องของความสะอาดนะครับ แล้วก็น้ำหนักกะรัต ก็สำคัญมาก
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการเจียระไนเพื่อให้เพชรนั้นส่องประกายสวยงามที่สุดครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจได้นะครับ
อืม
คุณออนต้องการคนช่วยหรือตัวช่วยไหมครับ
ใครจะช่วยดีคะ
ต้องครับ
คุณอิมสามารถช่วยได้นะครับ
นี่ไงครับ
ถ้าเป็น
นี
เอ๊ะ
อิมอิ่มเลือกเบอร์ไหนครับ
พี่จะมั่นใจไหมเนี่ย
ถ้าเป็นอิมอิมจะเลือกเบอร์สี่ค่ะ
เบอร์สี่นะครับ
นี่
ทำไมถึงเลือกเบอร์สี่ครับ
เพราะว่าเห็นแต่ด้านหลังค่ะ หนูรู้สึกได้
แหม มองจากด้านหลังก็สามารถพิสูจน์เพชรได้ จะเก่งเกินไปแล้วมั้งครับ หนูอิมอิม
คุณออนมี lucky number ไหมครับ ส่วนตัวแล้ว
ส่วนตัวเป็นคนชอบเลขห้าค่ะ
เลขห้านะครับโอ้โห
อ๋อ
นี่ก็มีทั้งห้าและสี่แล้วนะครับ
ใช
อาจ่จะต้องลองสาม สอง หรือหนึ่งดูนะครับ
น่า
ให้จากที่ไหนนะคะ
เพชรจาก Beauty Diamond ครับ
สวยมากอ่ะ
<laughs>
มีให้เลือกมากมายเลย
เอ๊ะเราจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของแหวนเพชรไหมเนี่ย
จัดไปเลยลูกพี่
<laughs>
ถ้าได้เนี่ยจะนำไปให้ใครอะครับคุณออน
คงเก็บไว้ใส่เองนะคะเพราะว่าไม่มีลูกสาวด้วยมีแต่ลูกชาย
เก็บไว้ใช้เอง
เก็บไว้ลูกชายไปมั่นไปมั่นสาว
สนด้วยเหรอครับ
อ่
นี่นะคะ
โอ้ครับคุณออนครับ
า
ครับ
หมดเวลาแล้ว
เบอร์
ขอเบอร์ สามแล้วกันค่ะ
เบอร์สามนะครับ
อ่า
เปลี่ยนใจไหมครับ
อืมไม่เปลี่ยนนะคะ อยู่กลางอ่ะ เอาเบอร์สาม
ไม่เปลี่ยนแล้วครับโอ้โห ปกติมีดวงทางด้านนี้ไหมครับ
ไม่ค่อยค่ะปกติก็คือต้องต้องทำงาน
อืม
ปีนี้ชงไหมครับ
ไม่ ชงเต็มๆเลยค่ะชวดค่ะ
โอ้โห
และแก้ชงหรือยังครับ
ยังเลยค่ะ
ยังเหรอครับ
ค่ะ
อะอะคุณหนึ่งถามถึงปีชงแบบนี้จะมีความในอะไรแอบแฝงหรือเปล่าครับเนี่ย
เอาละครับตอบว่าเป็นเบอร์
หมายเลขสามค่ะ
หมายเลขสามนะครับเรามาดูกันนะครับว่าคุณออนปีนี้จะชงจริงหรือว่าไม่ชงนะครับผมขอแสดงความ
ค่ะ อ่า ความ
ขอแสดงความ หมายเลขสามเป็นของ เป็นของจริงนะครับวันนี้แจ็คพอตแตกอีกแล้ว
จริงเหรอ
พี่อาของจัริง
นะคร บ
ว่าจริงเหรอ
โอ้โหขอ
ของ
ว่า
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
จริง
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยยินดีด้วยนะครับโอ้โห
โอ้ย อ่ายินดีมากๆเลย
สุดยอดอ่ะ
เอ็น
ขอแสดงความยินดีกับคุณออนอนงที่สามารถพิชิตภารกิจจนคว้าตำแหน่ง The Prove Master คนใหม่ของเราไปได้ในที่สุดนะครับ
เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงมอบให้ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
เย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
้
แล้วก็เห็นคุณออนบอกช่วงนี้กิจการกำลังไปได้ดีเลยใช่ไหมครับ
ค่ะก็อยากจะฝากไว้นะคะสำหรับคุณหนุ่มๆสาวๆนะคะที่อยากจะมีผิวหน้าสวยขาวกระจ่างใสค่ะก็ปรึกษากับพี่ออนได้ที่ร้านนะคะอยู่ที่ตลาดบองมาเช่ค่ะชื่อว่า
อืม
ออนบิวตี้แคร์นะคะสามารถเข้าไปชมได้ที่เอ่อ
ออน
Facebook Fanpage นะคะคือ Skindy นั่นเองค่ะ
อ่า
วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณออนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับผมตราบใดนะครับที่โลกใบนี้นะครับยังมีของมีค่าซ่อนอยู่เราก็จะไม่หยุดที่จะออกไปพิสูจน์ความลับและนำสิ่งเหล่านั้นมาให้กับคุณผู้ชมได้ชมนะครับ
ค่ะ
พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับวันอังคารเวลา ห้าทุ่มยี่สิบนาทีกับ The Prove Master คนเล่นของซีซั่นสองครับ
วันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
ะ
บ๊ายบายมงกุฎที่สองท่านเห็นนี้นะคะเขาเรียกว่ามงกุฎเทพีสงกรานต์นั่นเองค่ะวิสุทธิกษัตริย์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีที่แล้วนี่เองนะคะมงกุฎนี้เนี่ยนะคะเป็นมงกุฎที่ประดับประดาด้วยคริสตัลนี่นะคะจำนวนสามร้อยเม็ด แล้วก็ด้วยเพชรพลอยอีกเยอะแยะมากมายอยากจะถามว่าเซตอาหารเมนูสุดพิเศษแบบนี้สำหรับห้าท่านนะคะมีอยู่เจ็ดคอร์สเนี่ยราคาเท่าไหร่